อ่า
เราอยู่บนถนนรัชดาเนี่ยมาประมาณ สามสิบจะสี่สิบ ปีแล้ว
ครับผม
อุ้ยยังไม่เกิดเลยค่ะ
ฮะ
ยังไม่เกิด
เดี๋ยวดิ
อ๋อ
หน้าปากขอบคุณครับ
อุ้ยนี่พนักงานเสิร์ฟแต่งตัวอย่างนี้เลยปะคะ
พนักงานเสิร์ฟที่ออกไปเอ่อก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่งตัวแบบนี้แหละครับผมกุ้งมีปลา
แบบนี้เลยเหรอ
มีหมูมีเป็ด คือค่อนข้างแบบ
อ่า
เนื้อแน่นๆมาก
เฮ้ยเธอสามารถกินทั้งตัวได้ปะเนี่ย
อันแน่
โอเค
ต้องกินให้ได้ใช่ไหม
กินได้ไหม
มันจะแซ่บ
อืม
เอยอร่อยเหรอ
ข้างข้างข้าง
อ๋อโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการ As You Mind The Wedding Planner ก็สวัสดีคุณลีด้วยครับสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ อ๋อดีค่ะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยไปเดินชมสถานที่ทั้งหมดเลยทีนี้
ของ Banquet Hall มาครับ
ใช่แล้วเขาบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยก็เลยตามมาด้วยค่ะอยากมาชิมอาหาร
ฮะ มาชิมอาหารนะ
ใช่
ปกติเราไม่ค่อยเจอกันเลยนะ <laughs> โอเคแล้ว
ก็ต้องได้มาค่ะวันนี้
ใครเล่าไปดูไงบ้างสถานที่
ก็คือเขามีเป็นแบบโซนเป็นงานหมั้นตอนเช้างานตอนเย็นแล้วก็มีฮอลล์ที่เปิดใหม่อันนี้เราไปเดินดูหมดแล้วนะคะใครที่ดูติดตามก็น่าจะได้เห็นความสวยงามไปหมดแล้วเรียบร้อย
อ่า อ่า ครับ อ่าก่อนที่เราจะไปชิมอาหารของ The Banquet Hall เนี่ยครับก็ต้องบอกนิดนึงครับว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีอาหารบริการโดยปกติแล้วสำหรับลูกค้าที่มาจัดงานที่ Banquet Hall นะครับก็ยังมีส่วนที่เป็น Catering ด้วยซึ่งไปจัดงานด้านนอกนะครับให้กับลูกค้าที่อยู่ outside ด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับผู้บริหารของ The Banquet Hall สวัสดีครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมสุภชัยงามนรารัตน์นะครับเป็น
ครับ
General Manager ที่ The Banquet Hall at นาทองครับผม
อ่าเห็นนะ The Banquet Hall at นาทองนั่นคือที่มาที่ไปไงครับ
อ่าที่มาที่ไปก็เริ่มมาจากสวนอาหารนาทองครับเราอยู่บนถนนรัชดาเนี่ยมาประมาณ
อ่า
สามสิบจะสี่สิบ ปีแล้ว
ครับผม
อุ้ยยังไม่เกิดเลยค่ะ
ฮะ
ยังไม่เกิด
เดี๋ยวดิ
อ๋อ
พี่เขารู้แบบพี่อายุอะไร
<laughs> จุดเริ่มต้นของ The Banquet Hall ก็คือจริงๆแล้วอ่ะสวนอาหารนาทองทำโต๊ะจีน
อ่า
ส่งตามโรงแรมต่างๆในชั้นนำในกรุงเทพอะครับผม
โอ้อันนี้เป็นความลับนะครับ
อันนี้คือเป็นเบื้องหลังความอร่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า อ่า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 
เราก็อยากจะสร้างห้องจัดเลี้ยงขึ้นมาขนาดใหญ่ในในในบริเวณรัชดาเนี่ยครับ
ครับผม
ให้คนที่เอ่ออาจจะมี budget จำกัด
ครับ
หรืออาจจะแบบไม่อยากไม่ชอบไม่ชอบการเข้าโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันมาได้ทานโต๊ะจีนในระดับที่โรงแรมเสิร์ฟเหมือนกัน
อ่า อ๋อนั่นนั่นก็คือการันตีได้ว่าหนึ่งอ่ะผมมารู้จักนาทองแล้วสองก็คือนาทองเนี่ยทำอาหารให้โรงแรมอยู่แล้วผมเชื่อว่าต้องอร่อยแน่นอน
ฮะ ครับผม ครับผม
โอเคอันนี้คือยังไงครับอันนี้คือ
ครับผม อันนี้เป็นโต๊ะจีนเริ่มต้นของเราเลยครับโต๊ะโต๊ะละแปดพันสองร้อยบาท
ครับ เริ่มต้นที่ แปดพันสองร้อย บาท
ครับผม
ถ้าผมจะไม่ผิดเทปที่แล้วเนี่ยน้องเข้าไปดูรีวิวที่ Banquet Hall มาก็แปดพันสองร้อย
อ่าฮะ
บาทเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วอันนี้เราออกไปจัดข้างนอกเราก็แปดพันสองร้อย
ใช่
บาทเท่ากัน
ใช่ครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับมันเป็นช่วงโปรโมชั่น
อ๋อโอเค
เพราะว่าเรา กำลังเริ่มต้นการจัดเลี้ยงนอกสถานที่โดย
ครับผม
The Banquet Hall
ครับผม
เราเลยมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าว่าโต๊ะจีนเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่
อ๋อ
แปดพันสองร้อย เท่ากันเลย
อ๋อ
ไม่คิดค่าขนส่งเพิ่มเติมในช่วงเวลา
คือได้หน้าตาแบบนี้เลย
ได้หน้าตาแบบนี้เลยครับ
มี plate รองจาน มีจานเปลี่ยนอย่างนี้
ครับผม
อ๋อ แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเราออกไปให้บริการนอกสถานที่ใช่ไหมครับ เราดูแลงานประเภทไหนบ้าง
ดูแลตั้งแต่พิธีแต่งงานเหมือนที่เราถนัดในฮอลล์
ครับ
The Banquet Hall นะครับผม
อ่า อ่า
โต๊ะจีนก็สามารถนำไปจัดเลี้ยงในงานเกษียณ
อ่า
งานบวช
ครับผม บวชยัง
พี่เอ๋จะเกษียณหรือเปล่า
ยัง
อ๋อยังเหรอ
ไม่เกษียณอีกหลายปีอ่า
อ่ะ ครับผมแล้วก็พวกงานจัดเลี้ยงวันเกิดต่างๆได้ครับผม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าเป็นปาร์ตี้บริษัทก็ได้
อ๋อ อ่าอ่าก็คือรับหมด
รับหมดครับผม
ถ้าคุณอยากให้โต๊ะจีนของ The Banquet Hall ไป คือไปทุกที่แหละ
ไปทุกที่ที่เขาอนุญาต
ตอนนี้ไป อ๋อที่เขาเรียก <laughs> อ๋อ โอเค ก็คือตอนนี้ไปเฉพาะในกรุงเทพหรือไปต่างจังหวัดด้วยครับ
เอ่อขอเริ่มในกรุงเทพก่อนละกันครับผม
อ๋อ ครับผม
เพราะว่าแบบบางทีไปต่างจังหวัดบางทีอาจจะยังไม่พร้อมในในในหลาย
อ๋อ โอเค
ๆ ด้าน
ช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำตัว
แนะนำตัวครับ
บริการของ The Banquet Hall
ใช่ครับผม
เป็น Outside Catering ก็เป็นราคานี้ไม่มีค่าบริการเรื่องของการเดินทางนะครับ
ครับผม
ผมว่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะ น่าสนใจมากๆพร้อมแล้วใช่ไหมโอเค
ครับผม ครับผมอาหารก็พร้อมแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวเราจะได้ test อาหารกันนะเพื่อนๆ ดูว่าอะไรจะเป็นที่
เมื่อไงรอแล้ว
เป็นชื่อฮะ
อ๋อรอแล้วค่ะ
เรา <laughs> อ๋อนี่แต่ว่าจริงๆเนี่ยตะเกียบอะไรคือผมผมอันนึงที่ผมชอบก็คือว่าหน้าตาขอบคุณครับ
โอ้ยนี่พนักงานเสิร์ฟแต่งตัวอย่างนี้เลยไหมคะ
พนักงานเสิร์ฟที่ออกไปเอ่อก็เป็นแบบนี้เลยครับแต่งตัวแบบนี้เลยครับผม
แบบนี้เลยเหรอ
อันนี้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะพนักงานที่ The Banquet Hall ครับเอ่อส่วนใหญ่แล้วจะมีประสบการณ์ผ่านจากพวกโรงแรมชั้นนำในกรุงเทพมาครับผม
วันนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพหนึ่งเนี่ยค่าบริการอ่าในส่วนนี้มันก็ cover ในส่วนของพนักงานที่
ใช่ครับแล้วก็มี
ถูกฝึกอบรมมาอย่างดี
เรื่องน้ำดื่มด้วยครับผม
อ่าอ่าอ่า
ก็เรียกว่าถ้าเรียกใช้ Catering ของ The Banquet Hall ก็คุณก็แค่แบบเตรียมตัวเฉพาะส่วนของงานของคุณเอง
อ๋อเมนูแรกที่เรามาก็คือ
เป็นออเดิร์ฟครับผม
ออเดิร์ฟกับหู
กระเพาะปลาครับผม
กระเพาะปลาอ๋อ
ครับผม
โอเคคุณบิ๊กแนะนำอะไรครับผม
เออครับก็แต่ผมแนะนำจานนี้ดีกว่าครับกุ้งทอดสลัดผลไม้
อ่าเมื่อกี้นะกุ้งตัวใหญ่มาก
ครับผมเราใช้กุ้งขนาดเอ่อประมาณแบบยี่สิบยี่สิบห้าตัวโลครับผม
จานหนึ่งเราได้กี่ชิ้นเนี่ย
ประมาณสิบเอ็ดตัวครับผมก็มีสลัดผลไม้ด้วยก็คือเป็นเมลอนกับแอปเปิลผักสลัดเราก็ค่อนข้าง
ครับ
modify
หน้าตาดีอ่ะ
เป็นเป็น modern มากขึ้นนะอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราเสิร์ฟเป็นพวก
ใช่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 
red cos red oak green oak
ครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมเตรียมตัวรับประทานอาหารก่อนเลยดีกว่า
นะครับผม
อันนี้เทปที่แล้วดูดูมาแล้วอันนี้เอาไม้วาง
ทำไม ไว้ว่า
นะ
ปกติทำอะไร
ว่าเช็ดนงเช็ดหน้าอะไร
เช็ดไม่ใช่เช็ดหน้าเอาไว้วางกันเปื้อนอันนี้ก่อนเลยดีกว่าหน้าตาดูดีมากอ่าต้องตักให้ไหม
เอาแต่ตั้งเองก็ได้ค่ะ
ตักเองนะโอเคโอเคอ่าอันนี้ลองดู
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
อันนี้คือขนมจีบกุ้งชิ้นใหญ่ไหมหน้าตาเป็นไงครับ
นะคะ
หน้าตาดูเหมือนดูเหมือนมีกุ้งเยอะเดี๋ยวผมทานก่อนว่ากุ้งเยอะไหม
ดูเหมือนมีกุ้งเยอะ
มันกุ้งอ่ะ
ก็เป็นความ อืม แล้วมันละลายในปากปกติมันจะแบบว่า
อืม เหนียวเหนียวหน่อย
อืมอร่อย
ผมว่าไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ก็โอเคละจริงๆเราอยากลองทานให้หมดไหมจริงๆมันมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้จะเป็น
เอ่อมีปลาทิพทอดครับมี
ปลาทิพย์ นี่ปลาทิพย์ทอด
ปลาทิพทอดครับผม
ตักให้ภูริดีกว่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
เป็นเป็นปลาอะไรครับอันนี้
เอ่อเป็นเป็นเนื้อปลาครับผมเป็นเนื้อปลาบดแล้วก็เอามาทอดคลุกเกล็ดขนมปังทอดครับผม
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นขาหมูเย็นครับผม
ขาหมูเย็นแล้วก็เป็น
ยำสาหร่ายญี่ปุ่นครับผม
ยำสลัดเฮ้ยคนไทยชอบกินยำสาหร่ายญี่ปุ่นเยอะนะช่วงหลังๆเนี่ยเอาอะไรก่อน
อะไร
ปลาไหม
ได้ค่ะ
ลองปลาก่อนนะปลา มันมีความ
มันกรอบ
กรอบนอก
ข้างในก็นุ่มใช่
นุ่มใน ยังบอกไม่ถูกว่ามันอร่อยแบบไหนแต่มัน มันละมุนละมุนนะครับมันผมจะ
คือกินเข้าไปก็รู้ว่าเป็นปลาค่ะแต่ว่าไม่มีกลิ่นคาวขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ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 ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม ครับผม
เดี๋ยวดูขาขาหมูเย็น มันเหมือนแฮมไหมมันเหมือนแฮม
อืมเหมือนแฮม
คล้ายๆแฮมครับผม
คล้ายๆแฮมใช่ไหมครับอืม
คืออันเนี้ยมันมันถูกมันถูกปรับขึ้นมาเพราะว่าเอ่อขาหมูเย็นแบบที่มันเป็นเนื้อขาหมูเลยบางทีแบบคน
อ๋อ
รับไม่ค่อยได้
อ๋อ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 ก็ทานอันนี้ทานง่ายขึ้นเนาะก็เป็น
ก็เลย เอ่อทานง่ายขึ้นครับ
เมนู welcome อะเนาะโอเคเดี๋ยวผมลองสาหร่าย
ได้ ยำสาหร่าย
อืม
ก็มีความเย็นๆเพราะว่าในนี้มันก็เหมือนกับ ก็กินอันนี้มัน
ออเดิร์ฟเย็น
ใช่
อืม
ครับผมเรียกน้ำย่อยครับเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย
แล้วผสมผสม
สำหรับเมนูแรกผมผมก็รู้สึกว่าถ้าเด่นๆก็จะเป็น อันนี้ไหม
อืมใช่ชอบขนมจีนกับ
ขนมจีบกุ้งเนาะ แล้วก็ปลาก็เป็นเบอร์สอง คือจริงๆเนี่ยต้องบอกกันนะว่าโต๊ะที่เรานั่งเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโต๊ะ วี ไอ พี นะอ่าเขาจะมีพนักงานคอยบริการให้กับแขกที่นั่งอยู่บนโต๊ะ วี ไอพีด้วยแต่วันนี้เราขออนุญาตตักเองนะครับเพราะว่า
ครับผม
อืมตักให้ไหม
เรา ได้ครับนี่เป็นพนักงานของเราเอง กระเพาะปลา ก็เอาจริงๆนะผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องกระเพาะปลาแต่ผมจะลองขอขอลองทานก่อน
ครับผม ครับผม
เขาจะเป็นก้อนๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออจริงๆแล้วมันมาเป็นเส้นครับแต่เราตัดให้มันพอดีคำ
อ๋อ
ครับผม
ผมรู้สึกว่า มันไม่เหนียว
อืมแล้วมันก็กรึบกรึบไหม
กรึบกรึบกรุบกรุบ
จริงๆแล้วมันเอ่อกระเพาะปลาตัวเนี้ยเราเรานำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วมันก็ต้องผ่านวิธีกรรมวิธี
อ่า
มากมายมากกว่าจนกว่าจะมาเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงชาอย่างเงี้ยคือมันต้องมีการต้มมีการเอาเอ่อคั้นน้ำมันออกอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรครับผม
อ๋อ ครับ อืมปกติเราเสิร์ฟ ยังไงครับ
ปกติแล้วเราทำออกมาทีละคอร์ส
อ๋อ
แต่ทั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือตอนนี้เราอยู่กันสามคน
<laughs> กินไม่ทัน
กินไม่ทัน
<laughs> ตอนนี้คือเมื่อกี้เรานั่งมาทีแรกเนี่ยมาแค่เท่าไหร่สามจานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
สามจานแล้วเมื่อกี้มาอีก
ค่อยๆเรื่อยๆนี่
มีเป็ดทอดราดซอสเหล้าแดงครับแล้วก็มีขาหมูมันโถ
ครับ
และเห็นว่าจะมาอีกแล้วนะคะ
มา
จะมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
จะมาอีกแล้วครับ
มาแล้วเหรอ แล้วตอนนี้ที่เรากำลังเห็นว่ากำลังจะเสิร์ฟให้เราคือ
ปลากระพงนึ่งมะนาวครับผม
ปลากระพงนึ่งมะนาวโอ้โห
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยว คือตัวใหญ่แล้วอ่ะภาชนะก็ใหญ่อ่ะแล้วมันเต็มจานมากอันนู้นอะไรครับ
อันนี้เป็นผัดหมี่ฮ่องกงครับผม
ว้าว เฮ้ยคือจริงๆอ่ะผมผมเชื่อว่าไม่อายแขกเนาะจริงๆถ้าเป็นเจ้าภาพผมผม
ไม่อายแขกครับ
happy นะกับภาพที่เราได้ตอนตอนนี้แล้วก็บริการให้กับแขกที่มาร่วมรับประทานอาหารในวันนี้
ใช่ครับเพราะว่าเมนูเริ่มต้นของเราแปดพันสองเนี่ย
ครับ
จุดเด่นเราเลยคือมีกุ้งมีปลามีหมูมีเป็ดคือค่อนข้างแบบ
อ่า
เนื้อแน่นๆมากแล้วก็
เดี๋ยวนะปกติที่อื่นเราจะได้ไม่ครบงั้นเหรอ
รับรอง ใช่บางทีคุณจะไปได้แบบผักพวกต้มยำพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผม
แบบมันก็ค่อนข้างแบบแขกที่มาร่วมงานจะไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่
อ่าแต่นี้เราเริ่มต้นด้วยปลาเป็ดกุ้งครบเลย
ปลาเป็ดกุ้งเอ่ออยากให้ลูกค้ามั่นใจเลยว่าปลาของเราทุกตัวเนี่ยก็คือถูกทำในวันงานเท่านั้นนะครับผม
หมายความว่าไม่ใช่ปลาที่ freeze มา
ไม่ได้ปลาที่ฟรีซมาครับ
คือต้องเป็นปลาที่แบบว่าใส่ใส่ปลาเป็นมาเลย
ปลาเป็นนั่นแหละครับ ครับผม
อ่าน่าสนใจน่าสนใจ
เหมือนจะมาอีกอย่างแล้วค่ะ
ฮะมาอีกเหรอ เฮ้ยมันลงไม่พอแล้ว
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นซุปครับเป็นสามเซียนตุ๋นยาจีน
ลงตรงนู้นก่อนก็ได้ค่ะ
อ่าก็จะได้ซุปสามเซียนด้วย
ครับผมสมมุติว่าอิ่มแล้วก็จะทานซุปเป็นอย่างสุดท้าย
อ๋อ
ก็ค่อนข้างทำให้เอ่อช่วยทำให้กระเพาะมันทำงานดีขึ้นอะไรประมาณนี้มั้งครับ
อ๋อ อาหารพร้อมเสิร์ฟละทั้งหมดเต็มโต๊ะไปหมดเลยแต่ผมอยากให้คุณบิ๊กช่วยสรุปให้ผมนิดนึงว่าอะไรที่มันเป็น signature ของที่ Banquet Hall ครับ
เอ่อผมอยากจะแนะนำเป็นกุ้งทอดสลัดผลไม้ครับ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นอาหารที่อยู่กับนาทองมาตั้งแต่เริ่ม
ครับ
แล้วก็จนถึงทุกวันนี้สามสิบสี่สิบปีมันก็ยังไม่เคย
อ่า
ลดความนิยมไปเลย
อ่าผมว่ามันเป็นเมนูหนึ่งที่คนนิยมนะครับมันเป็นตัว
ใช่ครับผม
starter ที่ค่อนข้างดี
ใช่ครับผม
โอเค มีคำถามไหม
ค่ะแต่สงสัยอยู่ว่าสมมติว่าถ้าที่บอกว่าจองสามสิบโต๊ะอะค่ะเราจะได้ test อาหารนี่คือเราต้องมา test ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ถ้าลูกค้าจองตั้งแต่สามสิบโต๊ะขึ้นไปก็คือจะได้
ค่ะ
test อาหารฟรีห้าอย่างครับผม
อ๋อ
ต้องจองเป็นโต๊ะจีนเท่านั้นนะครับสามสิบโต๊ะ
ครับ อ๋อก็สามสิบโต๊ะได้ test เลย
ค่ะ
นะครับห้าอย่าง
ห้าอย่าง
แล้วคราวนี้เราไปข้างนอกขั้นต่ำกี่โต๊ะครับ
ขั้นต่ำเริ่มที่ห้าโต๊ะครับผม
ห้าโต๊ะก็ไปแล้ว
ครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจองออกไปข้างนอก catering สามสิบโต๊ะขึ้นไปเราต้องมา test สถานที่ที่สถานที่ของเราเท่านั้นนะครับผม
อ๋อ โอเคครับผมคิดว่าตอนนี้ทีมงานอาจจะเขินๆว่าเราจะ test อะไรบ้างแต่ผมคิดว่าทุกอย่างอร่อยแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาต
ครับผมได้เลยครับ
test นี้จบเท่านี้แล้วเราจะ test อาหารกันนะครับคุณบิ๊กมีอะไรอยากเพิ่มเติมฝากถึงคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานสักเล็กน้อยไหมครับ
ครับ สำหรับคู่บ่าวสาวที่กำลังเลือกสถานที่ในการจัดงานแต่งงานอยู่นะครับ
ครับ
อยากให้มาลองดูที่ The Banquet Hall at นาทองครับ
ครับผม
เอ่อถ้าถูกใจสถานที่แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเลยเพราะว่าเรามั่นใจในอาหารของเรามากครับผม
อ่า ครับผมแล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆนะครับที่อาจจะไม่ได้ไปจัดสถานที่ Banquet Hall ที่นี่ก็ยังสามารถใช้ Catering ของเราเนี่ยไปจัดที่บ้านได้เช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดีๆสำหรับคู่บ่าวสาวที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานนะครับขอขอบคุณคุณบิ๊กมากๆที่ให้ทีมงานมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
รีวิวอาหาร
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวส่งคุณบิ๊กพักผ่อนได้แล้วขอทีมงาน
ได้เลยครับ
โซโล่อาหารเลย
ครับผมยังไงก็
ขอบคุณมาก
enjoy อาหารนะครับผม
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ภูริ ตอนนี้เราก็เหลือกันสองคนละ คิดว่าเราจะกินอาหารหมดไหม
หนูหนูคิดว่ามีคนหนึ่งกินหมด
<laughs>
พี่ปุ๊ก
เอาพี่ปุ๊กเข้ามาด้วยเหรอ
ไม่ปุ๊กเข้ามาด้วย
อ่าเรียกพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเข้ามาเข้ามามามาช่วยกัน test หน่อย
เป็นไง พูดเลยว่าถ้าพี่ปุ๊กกินหมดก็คือให้คิดเอาละกันว่าต้องตัวเท่าไหร่
เฮ้ยเธอเมาส์มอยฉันต่อหน้าขนาดนี้เลยเหรอ
เทปแรกยังตัวไม่เท่านี้นะคะกลับไปดูได้
หาหาอาจจะหาเจอได้ง่ายว่าเทปไหนเป็นเทปแรก
เฮ้ยแต่จริงๆเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเราตอนที่คุณบิ๊กอยู่ เราก็ทานไปนิดหน่อยนะอาจจะมีแบบเขินๆกันบ้างตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเราไม่เขินละ
อ่า อันนี้น่าจัดเต็มได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีทีมงานแอบดูอยู่หลายคน <laughs> อันนี้เดี๋ยวผม test นี่ก่อนเลยดีกว่า ผมเล็งมานานแล้ว เราไม่ใช้ช้อนกลางกันแล้วใช่ไหมกุ้งสลัดผมอนุญาตจิ้มเลยนะครับ
อ่ามา เชิญเลยค่ะ
ใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่มากเขาบอก
โห
เฮ้ยเธอสามารถกินทั้งตัวได้ปะเนี่ย
อันแน่
เอ๊ะฉันชงไปเลยฉันชงไปเลย
ได้ไหมเอ้ยเดี๋ยววากิวชิ้นใหญ่ๆคุณก็กินมาแล้วผมพ่อผมอ่ะ
โอเค
กินหมดไหมอ่ะ
โอ้ยใหญ่มากอ่ะ
โอเค
เราต้องกินให้ได้ใช่ไหม
กินได้ไหม
เฮ้ยนี่ลุ้นนะนะ
อ้าปากดิ
เฮ้ย เฮ้ยเธอสามารถกินทั้งตัวได้ปะเนี่ย
อันแน่กินให้ได้ใช่ไหม
โอเค กินได้ไหม
เฮ้ย
อ๋อ อร่อยมาก
โอเคเดี๋ยวไอ้อร่อยอร่อยแม่อร่อยเดี๋ยวพี่ test เองคุณ test ว่า มันใหญ่ก็พอละเดี๋ยวพี่ test ว่าอร่อยไหม อืม
อืม
รสชาติที่คุ้นลิ้นมานานอย่างที่เปิดไปแล้วว่า
คุยกับพี่ปุ๊กเลย
<laughs> เอ้าเธอไม่คุยอะไรกับฉันหน่อยเหรอ
เคยกินตั้งแต่ตอนเด็กๆไงมันก็จะมีรสชาติ
อืม พี่เอกการันตีว่านี่
ความ อืมอร่อย
อร่อยเหมือนเดิม
กุ้งก็สดเป็นปกติที่ควรจะต้องสด
คือกัดไปแล้วก็คือแบบมันมีความกรึบเลยอะแบบว่าเป็นเนื้อกุ้งสดๆเงี้ยโอ้
อืม โอเค
คือจะบอกว่าวางมาสักพักแล้วก็ยังกรอบอยู่
อืม
พูดได้แล้ว
<laughs> เอาเธอกลับมาแล้วเหรอ
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยคือโดยปกติอะเวลาเราสั่งโต๊ะจีนอะมันก็จะมีโต๊ะสำรองใช่ไหมคะพี่เอก
อืม อ๋อถ้าไปงานโรงแรมสมมติเราสั่งห้าสิบโต๊ะมันก็จะมีประมาณ
ใช่ อ่าก็จะมีสักสองสามโต๊ะอะไรประมาณนี้ใช่คือที่เนี่ยคือด้วยความที่เขามีครัวของเขาเองอะ
อ่าใช่ อืม
ก็คือเขาเคยมีเคสที่แบบเจอโต๊ะคือสั่งแล้วโต๊ะอะเก้าสิบเก้าโต๊ะเปิดเต็มเก้าสิบเก้าโต๊ะปรากฏว่าจะต้องมีโต๊ะสำรอง
ครับ
อีกเพิ่มอีกสิบเก้าโต๊ะ
อ๋อเดี๋ยว
นี่เขาเรียกสำรองเหรอพี่สิครับ
<laughs> เรียกว่าอีกหนึ่งงานนี้เหรอ
อืม
<laughs> แล้วคือเขาก็สามารถทำได้แต่อาจจะมีแบบต้องปรับเปลี่ยนเมนูนิดหน่อยแต่ก็คือมันสามารถ
เออ อ่า สามารถสามารถ
support คู่บ่าวสาวได้คือแบบเฮ้ยมันดีมากเลยใช่
อ่า ไอ้ยมันคือข้อดีของการที่
เป็น catering
เป็น catering ที่มีครัวของตัวเองไม่ได้ไม่ได้ไป
ในตัวเองใช่
sub ของที่อื่นมาอะไรประมาณนี้ก็ก็ฝากเป็น
อืมเป็นข้อดีมากตัวเลือกเนาะใช่ใช่
ไอเดียดีๆเป็นตัวเลือกดีๆกับคู่บ่าวสาวครับ
โอเค
โอเคค่ะ
อันนี้ ผมอยากแนะนำตัวนี้ตลอดเลย
อืม
เป็ดเป็ด
เอาจริงๆหนูมองไปไม่ถึงเป็ดหนูชอบตรงข้าวเกรียบพี่
ฮะทำไมเขาเกี่ยวมีอะไร
ปกติอะข้าวเกรียบอะหนูไปมันจะแบบเป็นอันใหญ่ๆแบบใช่แล้วพอเวลาคนไปงานอะมันจะมานั่งแบบผู้หญิงอะอ่ะแต่
อันใหญ่ๆใช่ไหม อุ้ยเขินเคอะเขินนะไม่ได้
อ่า
อันนี้คือแบบเอาใช้มือเลยกันเนี่ยคือมันแบบ
เฮ้ย
พอดีคำ
มันใช่
อืม
ดูเป็นผู้ดีขึ้นมาทันที
ใช่
อันนี้คือเมนูเป็ดอะไร
เป็ดร่อนทอดราดซอสเหล้าแดง
อืม
โอ้ยชื่อจะยาวไปไหน ถึงเชียงใหม่ไหมเนี่ยเป็ดร่อนทอดโอเคไหนขอลองก่อนนะครับ คือซอสมันอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะหนูยังทุกคนนำไปแล้วหนูยังต้องตามไป
อืม คือเนื้อแน่นมากอะ
อืม
ชอบซอสมีซอสมันเนี่ยมีเปรี้ยวหวาน
อืม
เป็นน้ำแดงใช่ไหมตรงนี้
ใช่ค่ะเหล้าแดงเป็นเหล้า
แล้วแดงครับต่อไปเราจะลองอะไรดี
ขาหมูไหมคะ
ขาหมูมันโถโอเคจริงๆเนี่ยการกินขาหมูที่ดีเนี่ยเราต้องกินในนี่เว้ย
นะคะ
หนัง
อ๋อ
หนังต้องกินเยอะ
มันมันดูแบบเหมือนจะหนามากแต่พี่เอ๋ตัดดูง่ายมาก
เอ้ยมันดูมันดูนุ่มมากเลยอ่ะเออมันดู
ๆเฮ้ยมันเปื่อยมากมันดูมันไม่ได้ใช้แรงเลยนะเนี่ยมันแค่จิ้มลงไปแล้วมันก็ก็อันนี้มา
ใช่
หลุดมาเลยแต่ขออนุญาตหยิบนะอันนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อเนื้อขาใช่ไหมแล้วก็จะมีหนังนิดหน่อยนึง
อุ้ย
ออกแรงเคี้ยวน้อยมากอ่ะเคี้ยวเคี้ยวหน่อยนึงเคี้ยวหน่อยนึงแต่ว่าไม่ถึงกับละลายแต่ว่า
หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อหนูต้องลองอ๋อ อืม
เนื้อ
อืมนุ่ม
ตัวเนื้อด้วยละลายไหมอืม
ละลายจริงละลายจริง
ทำไมต้องกินกับมันโถ
ฮะ
ทำไมต้องกินกับ
ทำไม ทำไมต้องกินกับมันโถไม่จริงๆแล้วไอเนี่ยกับมันโถนี่มันแทนเหมือนกับทานกับข้าวแหละข้าวขาหมูอ่ะแต่ว่า
อืม
สมัยก่อนเนี่ยบางทีมันก็แบบว่าข้าวมันก็ไม่ได้หาง่ายใช่ไหมบางที่ทุรกันดารเขาก็ทำเป็นแป้งแป้งแล้วมาปั้นเป็น ซาลาเปาบ้างเป็นมันโถมันโถก็คือแบบแป้งที่
มันไม่มีไส้ใช่ไหมคะ
มันไม่มีไส้ไงอืมดูมีสาระปะ
เฮ้ย
ปีนเขาไปถามเขามา
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่า
เอ๋กลับมาไวจัง
อืมปลาดีไหมเขาบอกว่าปลาสดมากระวังมันดิ้นอยู่มันนุ่มมะนาวครับก็ จะถูกใจคนไทยนิดนึงที่เป็นโต๊ะจีนที่มีปลารสชาติอาหารรสจัดนิดนึงนะเขาเคลมว่า ปลาเขาสดมาก
มันจะแซ่บ
อื้อหือ
เอ้ย
อร่อยเหรอ
ข้างข้างข้าง
อ๋อโอเค
พี่เอ๋เอาตรงไหนไปคะ
โดนก้างเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ดูปลาเขาดูแบบดูพี่ใหญ่ดูเนื้อ
อ่า
อืม
อุ้ย
ไม่เป็นไรตัวติดตัว
เฮ้ย
ร้อน
ร้อน
อ๋อร้อน
เมื่อไหร่จะอร่อยวะ
ใช่ไหมอาหารเขาร้อน
อ่ะพี่อ่ะพี่บุ๊กเลยอ่ะพี่บุ๊กเลยอ่ะ
อืม
มาจริงจังเหรอ
อืมเฮ้ย
<laughs> อร่อยค่ะอร่อยปลาคือเนื้อแน่นมาก
อืมอร่อย ใช่ แล้วคือเอาจริงๆนี่ก็คือไม่ค่อยทานไม่ได้ทานเผ็ด ก็คือทานได้
ตามที่ตามที่คุณบิ๊กเขาเคลมว่าปลาเขาอะสดจริงๆแล้วก็
อืม
ทำวันต่อวันก็คือไม่ได้เก็บฟรีซมาอะไรเงี้ย
ก็คือเหมือนแบบมีงานปุ๊บก็คือสั่งของเข้ามาเพื่อจะทำเลย
ใช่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 แต่เมื่อกี้กินก็คือเนื้อแน่นมากแล้วก็ไม่
อืมใช่ ไม่มีกลิ่นคาว
คือสดอ่ะคือสด
คือจะพูดว่าปลาสดอย่างเดียวแล้วอร่อยก็ไม่ใช่นะคือเขาปรุงได้อร่อยด้วย
เออไม่อะไร ใช่ถูกต้องเออใช่รสชาติก็อร่อย
ก็รวมๆกันมันก็เลยอร่อยมาก
อันนี้คือเมนูผัดหมี่ฮ่องกงค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้าง
คือเมื่อกี้ชิมเข้าไปแล้วใช่ไหมคะคือปกติผัดหมี่จะรู้สึกว่าแบบมันจะแบบแห้งๆเหมือนจะฝืดคออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลี่ยนอันนี้ก็คือเลี่ยนมากไม่ใช่
อ่า เอออันนี้คือแบบ เฮ้ย
<laughs> เลี่ยน อันนี้คือมันรู้สึกแบบว่ามันนุ่ม
ไม่อร่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้นะ เชฟผมได้กลิ่นไอเนี่ย
เออมันมีกลิ่น
กระทะ ใช่ไหม
อ่าอ๋อ
อ่า คือจริงๆอันนี้เชฟบอกเราอยู่หลังไมค์นะอยู่หลังกล้องนะว่า
เฮ้ยมันหอม
ทานอาหารจีนที่ดีมันควรจะมีเรื่องของการเล่นกลิ่นเล่นไฟของของกระทะให้มาคลุกเคล้าในอาหารคือคืออันเนี้ยทานเข้าไปเนี่ยคือมันได้กลิ่นแล้วมันนุ่มแล้วมันก็แบบ
อ่า
เออเนี่ยอาหารจีนมันมันจะมีกลิ่นเหมือนเวลาเรากินข้าวผัดฮ่องกงหรือว่าผัดผัดอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นออกมาอร่อยอร่อยอร่อย
เดี๋ยวขอไปที่ซุปเลยได้ไหมหรือว่า เพิ่มเติมอะไรไหมคะ ไปที่ซุปนะคะ
สามเซียนตุ๋นยาจีน
เอาน้ำน้ำดีกว่า โอเคผมสามเซียนผมลองเซียนแรกก่อนเลยเนื้อหมูเนื้อหมู เป็นเนื้อน่าจะเป็นหมูตุ๋นไหม
ซี่โครงปะคะหมูซี่โครง
อืม
ก็คือเนื้อหมู
น้ำซุปอร่อยน้ำซุปนุ่มเอ้ยน้ำซุปหอมหอม
ร่อนมาจากกระดูกเลยอะคือเนื้อหมูแบบ ร่อนออกมาเลยอะแบบอย่างรวดเร็ว
ครับ นี่เลยดีกว่าผมจะดูเห็ดหอมนี่หอมจริงไหม เฮ้ย คือปกติถ้าเรากินเห็ดหอมอ่ะ ถ้ามันตุ๋นไม่ดีอ่ะ
มันจะมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
มันจะเหนียวเหนียวหน่อยป่ะ อันนี้
ทำอย่างนี้มาเลยแต่จริงๆที่ก็เหมือนพี่เอ๋ที่แบบคือจริงๆอะไม่ชอบส่วนหนึ่งเพราะว่ามันกว่าจะเคี้ยวหมดนี่เหนื่อยเหลือเกินนะเห็ดหอมเนี่ย
หมดปากแล้วอะ อืมแต่นี้มัน
มันอยู่อายุหรือเปล่าอายุ
อายุอะไรเกี่ยว ฟันใช้ไม่ได้ดีแล้วเหรอ
ใช่ไหม เห็ดหอมมันมันไม่ไม่ไม่เหนียวอ่ะ
อืม ใช่ไม่เหนียว
ทานมา กี่อย่างอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่าง
อืม
มีอันไหนไม่ถูกใจบ้าง
โอ้ย love ทุกอย่างเลย
ไม่มีอร่อย
ไม่มีนะ
love ทุกอย่างเลย
เออไม่ถ้าพี่เป็นเป็นเจ้าภาพพี่ก็จะรู้สึกว่าเรารับรองแขกได้
ใช่
แล้วก็ไม่
เป็นหน้าเป็นตาได้นะคะเนี่ย
ใช่ไม่ไม่ขายหน้าแน่นอนนะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆเวลาเราเราเราเป็นด้วยอาชีพเราเป็น
ใช่
organizer อะเป็น wedding planner ใช่ไหมเราก็ต้องคัดสรรสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับคู่บ่าวสาวในที่เขาต้องการที่สุดอะ แล้วถ้าเกิดมีอ่า requirement มาว่าถ้าขออะไรที่ไม่เสียชื่อผมคิดว่า The Banquet Hall เนี่ย เป็นคำตอบ สุดท้ายสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวแต่งงานนะครับ ลองดูเพื่อเป็นไอเดียครับ
อืมไม่ว่าจะ ในสถานที่หรือจะออกไปนอกสถานที่มีบริการ service ได้หมด
ใช่ใช่ใช่นะครับ ภาพรวมโดยรวม
โอเคค่ะดีดีมาก
ดีเลย
ดีมาก
เดี๋ยวชอบ
โอเค
งั้นวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ The Banquet Hall นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่ชมเราดูกันจนจบนะคะยังไงก็
ครับ
หิวหรือเปล่าหิว
ฝาก เออถ้าเกิดใครหิวก็ลองมาจองที่ได้สักสามสิบโต๊ะนะคะแล้วก็จะได้
<laughs> ว่าจะหิว
test อาหารห้าอย่างหรือว่ามากินที่นี่ก็ได้
เฮ้ย เอ้ยเออมากินดีกว่า
อ๋อโอเค
ใช่
อืม
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ As Your Mind ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
ขอบคุณคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ